สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับในวิชานี้นะคะ เราก็อยู่กันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เป็นบทใหม่ เป็นหน่วยที่2นะคะ เรื่องการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีที่สูงกว่า2นะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าเนื้อหาในบทเรียนนี้นะคะ คุณครูก็จะขออนุญาตทบทวนนะคะ ทบทวนวิธีการแยกตัวประกอบนะคะของพหุนาม เพราะว่าในบทเรียนนี้เราจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพหุนามเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้คุณครูทบทวนการแยกตัวประกอบของพหุนามก่อนในเบื้องต้น ก่อนที่เราจะได้ขึ้นเนื้อหา ในเรื่องถัดไปนะคะ ขอทบทวนเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็เพื่อให้นักเรียนได้ คลาย <laughs> ความกังวลกับชื่อบทก่อน เพราะว่าชื่อบทเนี่ยค่อนข้างอลังการงานสร้างเนาะ เดี๋ยวเราเห็นชื่อบทแล้วเดี๋ยวเราจะท้อกับการเรียนบทนี้ไปซะก่อนนะคะ แต่จริงๆบทนี้ไม่ยากเลยค่ะ ถ้านักเรียน จำสูตรได้ใช้สูตรเป็นท่องสูตรคูณได้บวกลบเลขได้ เชื่อว่าบทนี้ยังไงเราก็จะเรียนรอดไปด้วยกันนะคะ เอาวันนี้ทบทวนการแยกตัวประกอบของพหุนามค่ะ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะ สักหนึ่งตัวอย่างใหญ่ๆ ส่วนตัวอย่างย่อยๆ เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ตัวอย่างเช่นการแยกตัวประกอบของ x ยกกำลังสองนะคะ บวกกับ 8x บวกกับ 15 วิธีการก็คือขั้นที่1นะคะ จาก x กำลังสองบวก 8x บวก 15 เนี่ย เรานำมาเขียนให้อยู่ในรูปของ ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a เท่ากับ1 a เท่ากับ1หมายความว่าเมื่อสัมประสิทธิ์ของ x ตัวนี้ค่ะ เท่ากับ1วิธีการแยกมันจะมี2กรณีนะคะ กรณีแรกก็คือกรณีที่ a ตรงนี้มีค่าเท่ากับ1อีกกรณีหนึ่งก็คือ a ไม่ใช่1เดี๋ยวคาบหน้าเราค่อยมาเรียนรู้กันวันนี้เอาทีละเรื่องก่อนเนาะเรียนเยอะเดี๋ยวนักเรียนเครียดครูกังวลมากเลย ตอนนี้ดูข่าวแล้วครูก็เครียดตาม มีข่าวหลายๆที่ที่บอกนักเรียนเครียดจนแบบ ฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยลูก ของเราคงไม่มีใช่ไหมคะ ถ้าเครียดหนูบอกครูนะลูกเดี๋ยวครูจะบางให้นะ เดี๋ยวครูจะบางๆให้นะลูก อ่ะ ไปต่อจากนั้น ให้อยู่ในรูปของการคูณกันของวงเล็บ2วงเล็บ การคูณกันของวงเล็บ2วงเล็บก็คือวงเล็บ2อันติดกันเนาะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ x กำลัง2บวก bx บวก c เท่ากับวงเล็บติดกับวงเล็บก็คือการที่เอามาคูณกันนะคะ ก็จะได้ตามโจทย์ของเราก็คือ x กำลัง2บวก 8x บวก15 เท่ากับ2วงเล็บคูณกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเอาอะไรใส่ไปในวงเล็บนะคะ จากนั้นขั้นที่2นะคะ ขั้นที่2นะ เติม x วงเล็บละ1ตัวเป็นพจน์หน้าของแต่ละวงเล็บ มาจากไหนนักเรียนสังเกตตัวแรกนะคะ x ยกกำลังสองก็คือเกิดจาก x คูณกับ x <coughs> ทันไหมคะ x ยกกำลังสองเกิดจาก x คูณกับ x เพราะว่ากรณีนี้อย่างที่คุณครูได้แจ้งไปตอนแรกก็คือเราจะใช้ได้กับกรณีที่สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเนี่ยเป็น1เพราะว่าเมื่อเราแยก x ออก2ตัวเนี่ย สัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า x 1 1 1คูณ1ก็ได้เป็น1ก็คือตรงตามเดิมนะคะ ขั้นที่3ค่ะ หาจำนวนที่คูณกันแล้วได้ c นักเรียนเห็นตำแหน่ง c ไหม และบวกกันแล้วได้ b ก็คือตำแหน่ง b นำมาใส่ในวงเล็บแต่ละตัวเป็นพจน์หลัง ในที่นี้เนี่ย m คูณ n เท่ากับ c และ m บวก n เท่ากับ b ซึ่ง5คูณ3เท่ากับ15และ5บวก3เป็น8นักเรียนเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ เรากำลังหาว่าอะไรที่ <coughs> คูณกันแล้วได้15ก็คือ5คูณกับ3ซึ่งตัวเลข2ตัวนี้เมื่อนำมาบวกกันแล้วก็ต้องได้8ด้วยก็คือ5บวก3เป็น8อันนี้คุณครูทบทวนให้เพราะว่าเรื่องนี้เราเรียนไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทดลองทำกันสัก1 2 3 4 5 6 7สัก10ข้อดีไหมลองทบทวนกันหน่อยค่ะทบทวนทำความเข้าใจซิว่าเราเรียนมาแล้วแล้ววันนี้คุณครูทวนให้อีกเราจะทำได้ไหม นะคะข้อที่1ค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ x ยกกำลัง2บวก 9x บวก20นะคะ ขั้นแรกเราจะนำมาแยกเป็น2วงเล็บ ถูกไหมคะแล้วเราก็เติม x เข้าไป x เข้าไปจากนั้นเรามาหาว่าอะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้20บวกกันแล้วได้9ติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรคูณกันได้20บ้าง1คูณ20ถูกไหมคะ2คูณ10 4คูณ5ถูกไหมเจอหรือยังเจอหรือยังคะ ก็คือ4คูณกับ5ได้20และ4บวก5ได้9เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราจะนำมาเติมก็คือบวก4กับบวก5แค่นี้ ง่ายไหมง่ายนะคะข้อต่อไปเพิ่มปากกาหน่อยสิ ข้อต่อไปค่ะข้อที่2 x ยกกำลัง2บวก 10x บวก21 2วงเล็บเหมือนเดิมนะคะ ข้างหน้าเราใส่ x เหมือนเดิมนะคะ เรามาหาว่าอะไรที่คูณกันแล้วได้21และบวกกันแล้วได้10 อะไรบ้างที่คูณกันได้21 1คูณ21ค่ะ3คูณ7มีอะไรอีกไหม หมดยัง หมดแล้วเนาะ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยค่ะ บวกกันได้10ก็คือ3กับ7ถูกไหมคะ ซึ่ง3กับ7เนี่ยคูณกันแล้วได้21และบวกกันแล้วได้10เราก็นำมาเติม บวก7บวก3ง่ายไหม ง่ายสิก็เรียนมาแล้วนี่นา <laughs> อ่ะอีกข้อหนึ่งค่ะ ข้อที่3 x ยกกำลัง2บวก 13x บวก12เติม x ไว้ก่อน คูณกันแล้วได้12บวกกันแล้วได้13มีอะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้12ไล่เลยค่ะ1กับ12 2กับ6 3กับ4ถูกไหมคะทีนี้เรามาดูว่าแต่ละคู่อะไรบ้างที่บวกกันแล้วได้13อะไรคะ3กับ4ไหม3กับ4บวกกันได้7ถูกป่ะ6กับ2บวกกันได้8เพราะฉะนั้นที่คูณแล้วได้12บวกกันแล้วได้13ก็คือ12กับ1อันนี้ง่ายเพราะว่าเป็นเรื่องการบวกหมดเลยนะคะ อ่ะต่อไปไปดูตัวอย่างที่4 5 6 4 5 6อ่ะ4 5 6นะคะตัวอย่างที่4ค่ะ x ยกกำลัง2ลบ 5x บวก6ทำเหมือนเดิม2วงเล็บไว้ก่อน ทีนี้ข้อนี้มันจะเริ่มมีเครื่องหมายลบเข้ามาเกี่ยวแล้วนะ นักเรียนต้องดูดีๆนะลูก อ่ะ คูณกันได้6บวกกันได้ลบ5มีอะไรบ้างที่คูณกันได้6 1กับ6 2กับ3ถูกปะคะ ทำยังไงให้คูณกันแล้วได้6บวกกันแล้วได้ลบ5ใส่ x ไว้ก่อน6เกิดจากอะไร6 1 6ถูกปะ2กับ3ถูกปะ มีอะไรอีกไหม อ่ะ6บวกกับ1ได้เท่าไหร่คะได้7ถูกไหม2บวกกับ3ได้5แต่เราไม่ได้ต้องการ5เราต้องการอะไรคะนักเรียนเราต้องการลบ5ทีนี้วิธีการคูณเนี่ยค่ะนอกจาก6คูณ1ได้6แล้วอะค่ะลบ6คูณลบ1ก็ได้เท่าไหร่เหมือนกัน6เช่นเดียวกันถูกปะ ลบ2คูณลบ3เอ้ากระเถิบมาทำไมล่ะเธอ ลบ2คูณลบ3ก็ได้ลบ6เช่นเดียวกันถูกปะ ทีนี้ตัวเลขที่เราจะนำมาใช้6ตรงนี้ค่ะนอกจาก2กับ3เป็น6แล้วลบ2คูณลบ3ก็ได้6ครูก็เขียนผิดครูขอโทษ ก็ได้6เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้ก็คือลบ2ลบ3ได้ไหมคะ อ่ะต่อนะคะข้อที่5นะคะข้อที่5 x ยกกำลัง2ลบ 12x บวก32เท่ากับ2วงเล็บก่อน แยก x แยก x ก่อน อะไรคูณกันได้32บ้างคะคุณนักเรียน เยอะไหม1กับ32ใช่ปะ1กับ32มีอะไรอีก2กับ16มีอะไรอีก มีอะไรอีกจ๊ะ ช่วยตอบในใจดังๆให้ครูหน่อย4กับ8ถูกปะ เจอยังเจอยังเจอแล้วได้12หรือยัง ได้แล้วเนอะเพราะเราต้องการให้มันได้ลบ12ถูกไหมคะ ลบ4ลบ8เป็นลบ12ซึ่งลบ4คูณลบ8ลบคูณลบได้บวก8คูณ4เป็น32อีกหนึ่งข้อ วงเล็บนะคะใส่วงเล็บก่อนเนาะ x ยกกำลัง2ลบ 2x บวก1ค่ะอะไรที่คูณกันได้1บ้างมีปะอย่าตอบว่า1คูณ0นะโดนตีนะ ก็คือ1คูณ1ถูกปะคะ1คูณ1ได้1ซึ่งเช่นเดียวกันลบ1คูณลบ1ก็ได้1เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นที่จะทำให้มันได้ลบ2ก็คือ ลบ1เฮ้ยครูยังไม่ได้เขียน x ไม่มีใครช่วยท้วงเลย นั่นเลยต้องบอกหนูท้วงแล้วค่ะใช่ไหม เขียนไม่ได้ลูก ลบ1กับลบ1โอเคนะจ๊ะ ไปต่อกันเลยที่ข้อยังไม่หมดอีกเหรอคะครูยัง7 8 9นะคะลูกข้อ7 8 9นะเอาข้อ7ค่ะ ข้อ7นะจ๊ะ x ยกกำลัง2บวก 2x ลบ48ทีนี้มาดูตัวหลังตรงนี้เป็นลบลบลบเพราะฉะนั้นตัวเลข2ตัวที่นำมาคูณกันจะต้องมี1ตัวที่เป็นบวก1ตัวที่เป็นลบใช่ปะคะเพราะว่าหลักการคูณถ้าเครื่องหมายเหมือนกัน ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันเนี่ยค่าที่ได้จะเป็นบวก แต่ถ้าเครื่องหมายต่างกัน ค่าที่ได้จะออกมาเป็นลบซึ่งกรณีนี้ทำยังไงที่จะทำให้ได้ลบ48เครื่องหมายของตัวเลข2ตัวจะต้องต่างกัน มีอะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้48เท่าไหร่คะ6 8อ่ะ ครูเริ่มสปีดแล้ว6 8 48ถูกปะคะ6 8 48ซึ่งทำยังไงให้ได้บวก2ก็ต้องเป็นบวก8แล้วก็ลบ6ใช่ปะเพราะว่าลบคูณบวกได้ลบ8 6 48ถูกไหมคะลบ6บวก8เป็นบวก2 ข้อต่อไป x ยกกำลัง2บวก 5x ลบ24ค่ะ แยก x x ก่อนเนาะ อะไรคูณกันได้24บ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก 2อ่ะ ไล่เนาะ 2ขอโทษ1กับ24 2กับ12มีอะไรอีก3เท่าไหร่3เท่าไหร่3 8ไง3 8 24ใช่ปะ มีอะไรอีก4 4เท่าไหร่4 6 24ใช่ปะคะหลังจากนี้ก็จะย้อนแล้วเรามาดูว่าอะไรที่มันเป็นไปได้5เป็นไปได้5เป็น5คู่นี้ ก็คือคู่นี้ที่มีความเป็นไปได้ว่ามันจะออกมาเป็น5ก็จะเป็น3กับ8ถูกไหมคะทีนี้เรามาดูว่าต้องการบวก5เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น ได้แบบนี้นะคะ ต่อไป x <coughs> กำลัง2บวก 3x ลบ28แยก x x ก่อนนะคะ อะไรคูณกันได้28บ้าง1คูณ28ถูกปะคะ2คูณ14มีอะไรอีก4คูณ7มีอะไรอีก หมดยัง7 4ย้อนแล้วเนาะทีนี้เรามาดูกันว่า คู่นี้เป็นไปได้ที่จะทำให้มันเกิดเป็น3ถูกปะ เอามาเติมก็จะเป็น4กับ7นักเรียนมองเห็นไหมลูกครูเปลี่ยนสีก่อน อยากจะมุ้งมิ้งแต่ว่าสีไม่เอื้อเลย4กับ7 4กับ7ทำยังให้เป็น3คะ ลบ4บวก7ถูกไหม ได้แล้วนะคะสำหรับข้อนี้เนาะ หมดยังตัวอย่างหมดหรือยังตัวอย่างหน้าสุดท้ายเดี๋ยวเรียนมากกว่านี้นักเรียนเครียดแน่นอนเลย ตัวอย่างหน้าสุดท้ายนะคะ x ยกกำลัง2ค่ะลบ 6x บวก40นะคะเท่ากับ ขออนุญาตแยกก่อนนะจ๊ะ2วงเล็บ เป็น x และเป็น x อะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้40อย่าลืมนะเรายังอยู่กันใน part ของข้างหลังที่เป็นลบนะคะลูกตัวนี้เป็นลบนะเป็นลบเป็นลบนะคะ นั่นหมายความว่า เมื่อมันคูณกัน ลบลบบวกบวกผลที่ได้จะเป็นบวก ลบบวกบวกลบผลที่ได้จะเป็นลบเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้ผลคูณออกมาเป็นลบเราจะต้องใช้เครื่องหมายที่มันต่างกันไล่กลับมาทางนี้เหมือนเดิมอะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้40 1คูณกับ40มีอะไรอีก2 20มีอะไรอีกจ๊ะ4 10 มีอะไรอีกจ๊ะ 5 8 ถูกปะ อ่ะทีนี้เรามาดูว่าอะไรที่มันใกล้เคียงที่จะทำให้กลายเป็นอะไรคะ ลบ6ข้อไหนตัวไหน ตัวนี้4กับ10เห็นไหมคะ ทีนี้เราจะทำยังไงให้เขากลายเป็นลบ6เป็นอะไรคะ บวก4กับลบ10ก็จะทำให้ได้ลบ6ได้ไหม x กำลัง2ลบ 6x ลบ40 4คูณลบ10ได้ลบ40 4ลบ10ได้ลบ6โอเคไปต่อนะจ๊ะ ไปต่อ x ยกกำลัง2ลบ 8x ลบ20จ้ะ แยกเป็น x แยกเป็น x นะคะ เราอยู่ใน part ที่จะต้องคูณกันและได้ลบ20ไล่เลยค่ะ1 20 2 10 4 5มีอีกไหม ทีนี้เรามาดูความเป็นไปได้ที่จะทำให้มันเกิดเป็นลบ8คู่ไหนคู่ไหนคู่นี้ ถูกปะจ๊ะจะเป็น2กับ10ทำยังไงให้เป็นลบก็ต้องติดลบ10แล้วก็บวก2โอเคไหม ได้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ ข้อที่12ค่ะ x ยกกำลัง2ลบ 7x นะคะลบ60ยังอยู่กันใน part ที่จะทำให้เขาเป็นผลลบ60เพราะฉะนั้นเครื่องหมาย2ตัวจะต้องต่างกันถูกไหมคะ ใส่วงเล็บ2วงเล็บไว้ x กับ x นะคะ อะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้60 1 60 2 30 3 10มีอีกปะ5 6เฮ้อไม่ใช่ครูก็5เท่าไหร่คะ5เท่าไหร่ เอ้าครูผิดตั้งแต่ตรงนี้นักเรียนช่วยแย้งครูได้นะลูกนักเรียนตกใจครูหนูจะแย้งครูตรงไหน2กับ20มีอะไรอีกจ๊ะ5กับเท่าไหร่5กับเท่าไหร่5 12 60ใช่ปะ ใช่4ครูข้าม4หรือเปล่า4เท่าไหร่4 15ใช่ปะคะ ใช่ <laughs> ทำยังไงคู่ไหนที่มันพอเป็นไปได้ที่มันจะได้7บ้างคะลูก คู่นี้ ถูกปะ5กับ12 ทำยังไงให้เป็นลบ7ก็ต้องอะไรคะลบ12แล้วก็บวก5โอเคเนาะ เรียบร้อยนะคะขออนุญาตลบก่อนเดี๋ยวครูจะได้บันทึกภาพไว้นะคะ จากนั้นครบแล้วตัวอย่าง12ข้อคุณครูก็ฝากให้นักเรียนทำน่ารักกรุบกริบกรุบกริบสัก10ข้อ เยอะไปปะไม่เยอะบางๆชิวๆย้ำว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วเราเรียนแล้วตั้งแต่ตอนม.2 แต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเรียนออนไลน์ แล้วครูก็มั่นใจว่านักเรียนน่าจะลืมไปแล้วนะคะก็เลยนำมาทบทวนให้นักเรียนก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในเรื่องนี้นะคะวันนี้ฝากแบบฝึกหัดไว้10ข้อนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ